สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ไทยลีก Match of the Day นะครับพบกันแบบนี้หลังเกมการแข่งขันของฟุตบอลไทยนะครับวันเสาร์และอาทิตย์ในเวลา 3 ทุ่มนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2563 อยู่กับผมสุรเดช มณิมลและคุณอัชพงศ์ศรีมาเหมือนเช่นเดิมนะครับ
ครับ
ก็วันเสาร์วันนี้ก็มี 3 เกมหลังจากที่วันศุกร์มี 1 เกม
ครับ
นะฮะแล้วก็ ผลการแข่งขันเนี่ยมันทำให้ความชัดเจนของหลายๆพื้นที่ในตารางคะแนนมีมากขึ้น ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานก็คือ BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นทีมแรกที่คว้าโควต้า
อืม
AFC Champions League แบบอัตโนมัติเรียบร้อย
ครับ
นะฮะหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเราคุยกันว่าพวกเขาจ่อแล้วล่ะ
ครับ
ได้แล้วก็คือใน1 ใน 4แน่ๆครับ
1 ใน 4 พอสัปดาห์นี้ก็คือ1ใน2แน่ๆ
ถูกต้องครับ
นะครับก็ได้ไปเป็นรอบแบ่งกลุ่มแน่ๆของ
นะฮะ ครับ
BG เพียงแต่ว่าพวกเขาคงจะไม่หวังแค่นั้น
นั่นน่ะสิ ในระยะยาวเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าใน ผลการแข่งขันในวันนี้เนี่ยมันไปอยู่ท้ายตารางแล้ว น่าสนใจท้ายตารางเลยคุณอัชพงศ์
แล้วกลุ่ม1ใน4ชัดเจนไหม
1 ใน 4เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะได้สรุปผลแล้วก็เดี๋ยวเราคุยเรื่องรายละเอียดเกม
ครับ การท่าเรือจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
ราชบุรีจะเป็นอย่างไรสิงห์เชียงรายที่อยู่ที่นู่นตะวันออกกลางตอนนี้เป็นยังไงบ้างในตาราง
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับส่วนกลุ่มท้ายตารางเป็นอย่างไรบ้าง
นะวันนี้เนี่ยมีระยองลงสนามเมื่อวานโคราชพลาดไปแล้ว
ครับ
โคราชนี่อยู่ในอันดับเหนือโซนตกชั้นแต่ว่าแต้มเท่าโซนตกชั้น
ครับ
ทีมที่อยู่ด้าน3อันดับสุดท้ายก็ดิ้นรนกันสุดฤทธิ์นะฮะ
วันนี้เป็นระยองได้ลงเล่น
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคุยกันเลยนะครับคุณอัจพงศ์ 18 นาฬิกาวันนี้มี2คู่และ
ครับ
18 นาฬิกา 30 นาทีอีก1คู่ ระยองก่อนครับวันนี้ระยองของมาซามิทากิกลับไปเล่นในบ้านนัดแรกในการคุมทีมของโค้ชญี่ปุ่นคนนี้หลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยพวกเขาบุกไปเอาแต้มมาจากพีทีประจวบได้ซึ่งก็เป็นแต้มแรกในประวัติศาสตร์ในการเล่นนอกบ้าน
ครับ เล่นใจถึงได้เล่น 3-4-3 ด้วย
คือเริ่มเห็นความชัดเจนอะไรหลายๆอย่างในวิธีการของระยองในยุคทากินะฮะ
ครับ
นัดนี้เนี่ย พิทบูกองหน้าตัวหลักมีชื่อแค่สำรองนะครับหลายคนก็เลยมองว่ามันจะ ไหวหรือเปล่ากับการที่ตัวหลักที่พาทีมในช่วงหลังทำแต้มได้เนี่ยไม่มีชื่อวันนี้ก็ใช้ดานิเอลโลเปสนะครับเป็นหน้าตัวเป้าโดยมีเกมรุกอย่างณัฐวุฒิแสงสีที่เพิ่งได้เห็นการใช้งานเป็นตัวหลักด้วย
ครับ
รวมไปถึงเทพพิทักษ์ภูลจวงนะครับตรงกลางก็เป็นอนุชิตเงินบุคคลเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักซ้ายเป็น
เป็นกัปตันทีมอยู่แล้ว
ยอดรักทางขวาก็เป็นวสุศิวกิจโดย3เซนเตอร์นะครับวัชรินทร์เนื่องพระแก้วทางด้านของพักแทยองและก็สุวัฒน์จันทร์บุญพาที่กลับมาจากโทษแบนพอดีแล้วก็มีกำพลด้วย ก็เหมือนกับ ตัวผู้เล่นมันมีเท่านี้คุณอาจจะ
ครับ
อยู่ที่วิธีการ
ใช่ใช่อยู่ที่การเล่นและการวางแผนของตัวคนที่เป็นโค้ช
ครับ
ผมว่าอย่างหนึ่งคือพอได้ทักกิมาแล้วก็นักเตะเองคือเริ่มฟื้นตั้งแต่ยุคของอาตูแล้วล่ะ
เริ่มมีทรงขึ้นมาครับ
ใช่ครับ พอทำช่วงต่อแล้วก็คือจัดแจงให้เข้ากับนักเตะได้พอสมควรว่าเกมของระยองเองเป็นเกมที่มีมิติมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับไม่ใช่บุกตะลุยจน
นะฮะ
เหมือนกับว่า บอลหน้าเดียวอยู่ตลอดเวลากลายเป็นบอลที่มีจังหวะจากคนที่มีความหลากหลายมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
ส่วนสุโขทัยของ โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพนะครับนัดล่าสุดนี้เปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์มา 0-3 ก็มีข่าวดีหน่อยตรงที่คู่กลางอย่างณัฐวุฒิเจริญบุตรทั้งทางด้านของเดชาสะอาดโฉมกลับมาจากการติดโทษแบนนัดที่แล้วนี่ใช้ศาสนาพงษ์เล่นกลางคุณณัฐพงษ์
อืม
เอกสิทธิ์ฉาบุตรเล่นกลาง ปันพันพงษ์มาทางซ้ายคือสลับสับเปลี่ยนไปหมดเลย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ยังขาดหายคืออิฟซันเมโลยังเจ็บอยู่นะครับวันนี้นะก็ใช้บาโจหน้าเป้ามีจุงเมียงโอแล้วก็เอาคาฟ้าลุมมาตุ่นลงมาเป็นเกมรุกช่วยกัน
อืม ครับ
นะดังนั้นด้านล่างเนี่ยก็เริ่มกลับมานะฮะนุกูลกิจปิยราชแล้วก็รวมไปถึงณรงค์ฤทธิ์บุญสุขนะครับนี่คือเสียคนแรกของทั้งสองทีม
คือพอศูนย์หน้ามีแค่บัจโจ้คนเดียวทำให้คู่ต่อสู้ไม่กลัวเท่าที่ควรน่าเสียดายนะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คนที่ หมดสัญญาไปแล้ว
เอมันโดปอลิสตาครับ
บอลิสต้าเอง ดูน่าเสียดายนะถ้าต่อสัญญาต่อกับทีม
ครับ
แล้วก็ยิ่งวันนี้ไม่มีอิฟซันเมโลด้วยทางบัจโจ้เองก็
ถูกต้องฮะ
ขาดพลังในการที่จะทะลุทะลวงไปเยอะ
ครับ
นะครับ
คือจริงๆรูปแบบเกมวิธีการเนี่ยถือว่าก็ใกล้เคียงกันนะคุณอัจฉพงศ์ระยองในมุมในวันของทางทากิเองเนี่ยก็ดูจะมีรูปแบบรูปทรงที่ดีขึ้นอย่างที่เราคุยกันแล้วก็พวกเขาได้ประตูออกนำถึง2ลูกด้วยคราวนี้วิธีการต่างๆก็เริ่มง่ายคราวนี้มันก็เลยไปโฟกัสอยู่ที่สุโขทัยในวันที่ตัวหลักไม่ครบ
ครับ อืม ครับ <laughs> ใช่ กลายเป็นว่า
เลข 2เนี่ยได้ข่าวกันว่าที่ว่างของเอวันโดปาริสตาที่เป็นกองหน้าเนี่ย
ครับ
อาจจะกลายเป็นกองหลังที่เข้ามาแทน
อืม
เอฟซันจำเอฟซันของเชียงใหม่ได้ไหมคุณอัจฉพงศ์เอฟซันกองหลังบราซิเลียนที่อยู่กับเชียงใหม่ FC เมื่อปีที่แล้วเนี่ยกำลังจะมาเป็นกองหลังตัวใหม่ที่สุโขทัยสุโขทัยมีปัญหาเรื่องของเกมรับอยู่เพราะว่าใช้หลังไทยหมด
อืม ครับ คือหลังตัวนอกคือมีเสียงเรียกร้องว่าเอ๊ะกองหลังน่าจะมีตัวนอกที่ตัวคุมได้บ้างนะ
ครับ ใช่แต่
โอ้แล้วต้องแลกกับเกมรุกไป
คราวนี้ก็ต้องแลกกับเกมรุก
อืม
เช่นวันที่เราเห็นว่าบาโจไม่มีอิฟซันเมโล
ครับ
มีปัญหาตั้งแต่เกมก่อนเลยคุณอัจฉพงศ์
ถูกต้องนะครับนี่กลายแพ้2นัดติดแล้วในลีก
ใช่
สุโขทัยทำให้ที่มีโอกาสในการแย่งชิงพื้นที่ ACL
ครับ
ก็กลายเป็นว่าค่อยๆหายไปเรื่อย
ก่อนเกมเนี่ยพวกเขามีแต้มตามราชบุรี3คะแนน
ๆครับ
แล้วแข่งมากกว่า1เกมด้วยคือทุกอย่างดูจะน่าจะ
อืม เป็นรองหมดเลย
เรนรองหมดแล้วนะฮะแต่ก็ยังดู
ครับอืม
ยาวๆเพราะฉะนั้นสุโขทัยในวันที่5เกมหลังคุณจักรพงศ์ ชนะเกมเดียวแพ้4นัด
ครับ
ในช่วงที่เราเห็นว่ากลับมาทุกอย่างมันดูเสถียรแต่ในวันที่ตัวหลักไม่มี
พอขาดตัวหลักอย่างอิซาเมโร่เป็นคนหนึ่งละในเกมรุกแล้วก็ยิ่งตัวนอกแค่2คนทำให้ทุกอย่างคือผมว่าพอกำลัง
ครับ
peak คือมัน peak ในการ full team ได้ไม่กี่เกมอะพอขาดปุ๊บตัวอะไหล่ ไม่เท่าตัวจริงที่มีอยู่
ใช่ใช่
นะครับ
นี่คือปัญหาของทางสุโขทัยที่ได้ข่าวว่าโอ้โหเลข2ตลาดรอบ2นี่ โค้ชอั๋นนี่ทุบกระปุกอย่างหนักเลยนะได้ตัวผู้เล่นหลายคนที่น่าสนใจแต่นั่นคือเลข2ที่เราคงต้องดูคือซึ่งเราเคยคุยอยู่แล้วว่าทรัพยากรของสุโขทัยมันมีเท่านี้จริงๆ
ครับ ครับคือเลข2ก็ต้องสู้เพื่อที่จะไป ACL ปีนู้น
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
นะก็ยังมีเส้นทางอยู่นะครับส่วนระยองคุณอาจพงศ์
นะครับ
นี่ถือว่าชนะในบ้าน2นัดติดนะครับ อาตูฝากงานสุดท้ายไว้คือการปลดล็อกทุกอย่างด้วยการเอาชนะตราดได้
ครับ
แล้วถ้านับรวมใน4เกมหลังรวมเกมนี้ด้วยแต่ระยองชนะ2เสมอ1แพ้1 มาแล้วนะคุณอาจพงศ์
อืม อืม เริ่มมาแล้วนะครับ
แต้มเท่าตราดแล้วตอนนี้ แต่ว่าถ้ามองจากขุมกำลังที่มีอยู่มันยังเพียงพอหรือเปล่า
<laughs> ก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดตัวหลักเจ็บล่ะ ตัวที่มาทดแทนจะดีแค่ไหนก็เป็นงานการบ้านของทากินะครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไรจะเสียละของทางระยองเมื่อมาได้ขนาดนี้ถือว่าต้องเป็นอะไรที่พวกเขาจะต้อง
ครับ ได้
ดีใจกับมันแล้วก็เดินหน้าต่อให้ได้
ครับ
จะมีใครขาดจะมีใครเติมเข้ามาก็ไม่น่าใช่ปัญหาแล้วนะครับ
โหถือว่ามาได้โชว์ฝีไม้ลายมือแบบเต็มที่นะครับสำหรับมาซามิทากินี่คือคู่แรกนะครับ
<laughs>
18 นาฬิกาอีกหนึ่งคู่ครับ 18 นาฬิกาที่ชลบุรีสเตเดียมก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจก็คือ
อืม
ดูเรื่องของโปรแกรมที่เหลือก่อนนะครับ
ครับ
ในเลกแรกสำหรับทางระยองเนี่ยก็จะเจอเทโรในการไปเยือนเล่นในบ้านเจอ True Bangkok United นะครับแล้วก็เลก2เนี่ยจะกลับไปเยือนโคราชไปเยือนเมืองโอ้โหเลข2นี่งานหนักรออยู่หลายเกมนะ
อืม <laughs>
ถือว่าโปรแกรมยังหนักแล้วฮะสำหรับระยองในเวลาที่เหลืออยู่แล้วก็ตอนนี้ตามโซนปลอดภัยอยู่3แต้มคุณผู้ชมแป๊บเดียวนะระยองมาแล้วนะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ส่วนฝั่งของสุโขทัยนะครับแหม ถ้าจะบอกว่าดิ้นเฮือกสุดท้ายเพื่อ ACL นี่ก็ถือว่า
อือหือ เจอคู่แข่งโดยตรงเลย
โปรแกรมก็ไม่ใช่ แต่ว่าตอนนั้นราชบุรีเขาน่าจะแต้มน่าจะ ห่างพวกเขาไปแล้วหรือเปล่านั่นเอง
ใช่แล้วราชบุรีต้องการที่จะได้อัตโนมัติด้วยแข่งการท่าเรือ
ครับ
นะครับหรือว่าก็ไม่รู้ว่า BG เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ส่วนสิงห์ตัดไปละ ก็เมื่อเจอราชบุรีไปเจอกันท่าเรืออีกซึ่งเป็นสองทีมที่ต้องการผล
ครับ ขออภัยครับ นัดที่เจอชลบุรีคือนัดสุดท้าย
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ของเลกแรกของสุโขทัยเพราะว่าพวกเขาไปเจอเชียงรายมาแล้ว
แข่งมากมาแล้วอ๋อใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นเจอราชบุรีเนี่ยคือเลข2แหละ
ครับ
เหลือแค่นัดเดียวเพราะฉะนั้นโอ้
อืม ก็คงจะ
หมดแล้ว
ตัดไปแล้วนะเพราะคะแนนขาดไปแล้ว
นะ ใช่นะฮะนั่นคือคู่แรกนะครับอีกหนึ่งคู่ครับ
นะครับ
18 นาฬิกาหลายคนจับตามองการเจอกันของเขาเรียกว่าถ้ามองถึงเรื่องของแฟนบอล
ครับ
นี่คือมหามิตร
คู่ซีเก่า
พันธมิตร
ครับ
ชลบุรีการท่าเรือเจอกันแต่ในสนามเนี่ยน่าสนใจครับกับการเจอกันของโค้ชสะสมแล้วก็โค้ชอู๊ดสราวุตรีพันธ์นะครับ
ครับ
ไปดูการจัดตัวก่อนครับวันนี้ชลบุรีมีปัญหาก็คือไฮริสันไคออนดาวซันโวของทีม6ประตูติดโทษแบนไปโดนใบแดงจากเกมที่ไปเยือนลีโอสเตเดียมนะครับ
ครับ
แต่ไคออนแบนเนี่ยถ้าเอาฟอร์มช่วงหลังคุณอาจจะพงษ์ไม่ยิงในลีกมา5เกมนะ
มีรีซอร์ตัวจริงไหม
รีซอร์ชื่อสำรอง
สำรองนะครับ
นะฮะ วันนี้น่าสนใจคือเหมือนกับเป็นเกมที่โค้ชสะสมอยากจะ โชว์ของโชว์เด็กอ่ะคุณอาจจะพงษ์แผงกองกลาง3คนเนี่ยฮะกฤษดากาแมนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและมีชื่อของสารัตสนธิสวัสดิ์
กาแมน โอ้
เป็นเกมแรกที่คูชิดะโดน drop เป็นตัวสำรองนะครับในลีกปีนี้
เพราะเขาปล่อยธีรพงษ์ดีคำแหไปแล้วให้ประจวบไปแล้วนะครับ
นะฮะคือธีรพลนี่ไม่ได้อยู่ในแผนอยู่ในช่วงหลังแล้วนะฮะแบ็กซ้ายเหมือนเดิมครับดาวรุ่งอย่างฉัตรมงคลทางขวาเป็นนพนนท์คู่เซนเตอร์นิรันดร์มีมากกับทางจูเนียร์โลเปสนะครับแล้วก็สินทวีชัยผู้รักษาประตูกองหน้าแน่นอนก็ต้องใช้ดาแกนบอสโควิชในเรื่องของเกมรุกมี
ครับ มีชันรงค์ด้วย
ชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับแล้วก็พานุพงษ์พลซานะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าเป็นชุดที่โอ้โหดาวรุ่งเต็มที่ไปหมดเลย
ครับ เป็นเกมที่คุณสุเดชจับตามองทุกวินาที
คือน่าสนใจด้วยในมุมที่นักเตะชลบุรีเองก็มุ่งมั่นในการที่จะเล่นด้วยนะคุณอาจจะพงษ์
ครับ
ส่วนการท่าเรือนะครับของโค้ชอู๊ดนี่มาคุมทีมการท่าเรือทุกรายการคุณอาจจะพงษ์ ชนะรวด
ฮะ
ทุกรายการ นะฮะวันนี้ที่ เซอร์ไพรส์หน่อยก็คือคนที่เห็นในภาพ เนลสันโบนิยาออกสตาร์ตตัวจริง
ยิงด้วย
ยิงประตูแรกได้ด้วยนะฮะนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะขวาเป็นปกรณ์ซ้ายบดินทร์เควินศิวกร
ครับ
ซัวเรสข้างหลังเนี่ยวรวุฒินาเวศเป็น11คนแรกต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็คู่กับทางด้านของเอเลียสดอลเลาะซ้ายเป็นเควินดรมลำแล้วก็ขวาเป็นนิติพงษ์เสรานนท์ประตูเนี่ยหลังๆเป็นวรวุฒิสุสุภาแล้ว
ครับ ครับแฟนเลยสงสัยว่าเอ๊ะตอนที่เปลี่ยนโค้ชโชค ทำไมไม่ให้โค้ชอุ๊สขึ้นไปเลย
ทำไมถึงให้ไปกันทั้งทีมนะใช่ไหม
ถ้าขึ้นไปเลยในป่านนี้คะแนนอาจจะไล่กับทาง BG ได้ไม่ห่าง
ครับ
แบบนี้นะ
คือประเด็นก็คือว่าพอเขาหยิบใช้ตัวไหนแล้วดูทุกอย่างมันเหมือนมันไปสร้างความมั่นใจให้กับนักฟุตบอลนะคุณอาจารย์พงศ์
คือมันใช่หมดเลย
คืออย่างอดิศักดิ์ไกรสอนช่วงหลังมาเริ่มเป็นตัวหลักแต่เกมเนี้ย
ครับ สำรอง
เอาโบนิย่าเล่นแล้วโบนิย่าทำประตูได้ด้วย คือมันเลยกลายเป็นความมั่นใจของตัวผู้เล่นที่มีศักยภาพอยู่แล้วเนี่ยมันเริ่มมีขึ้นมากันทุกคนและหยิบใช้ได้เลยแหละคราวนี้
ไหน ไหนบูลลี่จะมาอีก
ถูกต้องฮะ
เฮอร์เบอร์ตี้ไม่อยู่แล้ว
เฮอร์เบตี้นี่แฟนท่าเรือน่าจะลืมกันแล้วแต่ในเนื้อในเกมน่าสนใจคุณอาจจะพงษ์ว่าชลบุรีในยุคของโค้ชสะสมสร้างความมั่นใจให้เด็กได้ดีเลย
<laughs> ครับ
บอลเท้าต่อเท้าสู้กับท่าเรือ แล้วท่าเรือยุคนี้กลายเป็นยุคที่ รัดกุมนะ
อืม
ไม่ได้มาเปิดเล่นใส่เล่นรัดกุมรอจังหวะสวน
ครับ
ขาดอย่างเดียวคือที่เห็นคือความเฉียบคม
อืมของ
ที่ท่าเรือดีกว่า
อ๋อ
นะฮะ มองยุคชลบุรียุคนี้ไงก่อนคุณณัฐพงศ์
ก็คือต้องยอมเสี่ยงนะผมว่าคือผมว่ามา พูดอีกครั้งว่ามาถูกทางถ้าเล่นแนวทางนี้ก็คือให้เด็กกล้าขึ้นมาปีนี้อาจจะอยู่ในระดับอะไรที่เอาตัวรอดได้อยู่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า
ครับ
จะไปแข่งนู่นที่นี่กับเขายังไม่ถึงเวลาแต่ว่าถ้าให้เวลาถ้ายอมคือยอมพลาดเป้าตรงนั้นแต่ยังอยู่ในลีกแล้วใช้สร้างเด็กขึ้นมา
ครับ
ปี2ปีหน้าเห็นหลังเลย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างฉันมงคลเองแค่ไม่กี่เกมก็ ชุดใหญ่ไปแล้วทีมชาติ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะว่าเป็นอะไรที่ทางชลบุรีเองจะต้องกล้าที่จะเสี่ยงสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับ
คือเกมครึ่งแรกเนี่ยจะจบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเนลสันบูริยาที่ยิงได้แล้วครึ่งหลังพยายามบี้บทเหมือนเกมที่ริโอสเตเดียมอย่างหนึ่งคือ ไปเหลือ10คน
อ่า
กฤษดากาแมนไปโดน2เหลือง
คือพอกำลังก็กลายเป็นว่าอยากถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอช่วงเวลาที่ต้องการกำลังคนในการที่กำลังที่กดดันคู่ต่อสู้ไปมาเนี่ยกลายเป็นว่าเจ้าตัวเองมาสะดุดขาตัวเอง
ใช่
2 เกมแล้ว
ถูกต้องเกมที่แล้วก็เสียไคออนในจังหวะที่กำลังบด
นะครับ
BG ได้อยู่
กำลังจะเร่งทันด้วยนะ
ครับ โค้ชสะสมเลยแก้เกมด้วยการเอาสินทวีชัยขึ้นมาเลยคุณอัจฉพงศ์วันนี้เป็น power play เลย นำมาซึ่งการเสียประตูที่2แต่ว่าก็ทำให้เห็นถึงวิธีการที่แบบก็สู้อ่ะทุกคนสู้จนแบบ
นึกว่าฟุตซอล
<laughs> แต่ท่าเรือในยุคของโค้ชอู๊ดก็น่าพูดถึงคุณอัจฉพงศ์เท่ากับว่าตอนนี้ถ้านับเฉพาะแค่ในลีกนะครับชนะไป6เกมติดต่อกัน
อืม ครับ
ยิงได้19ประตูที่สำคัญคือคลีนชีท3เกม
เขาเห็นว่าโค้ชอุ๊ดเองตอนที่ทำงานร่วมโค้ชโชคเนี่ย เขาเก็บรายละเอียดอยู่เบื้องหลังและเก็บรายละเอียดต่างๆไว้ได้อย่างชัดเจนมาก
อยู่เบื้องหลังนะ ครับ
แล้วก็รอว่าถ้าผมว่าเขามีมารยาทพอนะ ถ้าเกิดเป็นคนที่เก็บอะไรขนาดนั้นผมเชื่อเขาเก็บนะ
ครับ
ข้อมูลต่างๆรายละเอียดต่างๆเขาสามารถที่จะไปเสนอตัวกับทางสโมสรได้ว่าเขาก็ทำด้วยเขาทำเองได้ไหมเพราะเขามีทุกอย่างเลยนะ
อืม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 
ก็ได้แต่ว่าเขาเองเขา ยอมให้เชิญดีกว่า
ก็ตามจังหวะไป
ตามจังหวะไปแล้วก็พอมาปุ๊บเห็นว่าเนี่ยที่ต้องเขาอยู่เนี่ยเขาทำทุกอย่างไว้เก็บคลังสถิติไว้ทุกอย่างหมดเลยนะ
อืม
พอมาปุ๊บเลยสามารถที่จะเลือกใช้ใครก็ได้
อืม
แล้วหยิบตรงไหนก็ใช้ตรงนั้น
ครับ
ซึ่งบอกว่า มันจะฟุกได้ไม่กี่เกมหรอกถ้าฟุกอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
ต้องมีสถิติมีข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงเป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
ในการจัดตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่าในการจับคนนั้นลงมาจับคนนี้มาดูใช่หมดเลยเพราะอะไรทั้งการบ้านของทีมตัวเองการบ้านคู่ต่อสู้
อืม ครับ
รู้ว่าต้องใช้ใครสู้กับใครบ้างเพราะว่าเขาละเอียดมาก
ครับ อืม
นะครับ
คืออีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากชัยชนะนอกเหนือจากการยิงประตูที่แน่นอน เกมรุกของท่าเรือยอดเยี่ยมอยู่แล้วเกมรับคุณอัจฉพงศ์ นี่เป็นเกมที่12ในลีกของท่าเรือนะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทได้3เกม
ครับ
ซึ่งทั้ง3เกมอยู่ในยุคของโค้ชอู๊ดทั้งหมด
ก็เริ่มเห็นว่า คือทำระบบว่าเอ๊ะเมื่อก่อนทำไมถึงเสียประตูง่ายเกินไปนักเตะไม่ดีพอต้องเติมมาไหมเอาไปมาแล้ว อาจจะไม่ใช่ตรงนั้นก็ได้
เท่าที่มีเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว
วิธีการที่มีอยู่ก็ดีอยู่แล้วประตูเป็นวรวุฒิเนี่ยยืนพื้นแล้วตอนนี้
ครับ
คู่เซนเตอร์เอเดสยืนพื้น
วรวุฒินามเวศ
ครับกันนาเวก
ก่อนหน้านี้นี่คือกลายเป็น
ไม่มี โอกาสเลย
ตัวเลือกท้ายๆเลย
ครับ พอลงมาปุ๊บกลายเป็นว่าแก้ถูกจุด ของทางทีมแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือว่าผมว่าเขาทำการบ้านมาดี
ครับ
ทำการบ้านมาดีว่าแต่ละคนมีความถนัดอย่างไรบ้างใครควรจะได้คู่กับใครแล้วใครจะสอดส่องใครอย่างไรบ้างนะครับ
นะฮะนั่นก็เลยกลายเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของการท่าเรือนะครับไปดูโปรแกรมที่เหลือครับของทางการทั้งชลบุรีและการท่าเรือกัน2เกมสุดท้ายของชลบุรีเนี่ยคือเกมมันไปจบตรงที่ว่า คู่ 18:30 น.เนี่ย ราชบุรีเนี่ยไปชนะนะครับทำให้โปรแกรมที่เหลือของชลบุรีเลย เอาละทำแต้มให้ดีที่สุดเพื่อที่จะต่อยอดในฤดูกาลที่เหลืออยู่นะครับแต่ว่าโอ้โหเยือนทั้งสมุทรปราการเยือนทั้งสุโขทัย
ครับ
งานหนักเลย
นั่นคือ2เกมแรกๆครับ
2เกมสุดท้ายของเลกแรกนะครับส่วนฝั่งการท่าเรือครับตอนนี้เนี่ยเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและเกมนัดหน้าจะกลับไปเล่นในบ้านเป็นเกมตกค้างนะครับ
เกมตกค้าง นะครับ
ในกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด และก็จะได้เล่นในบ้านต่อเนื่องกับราชบุรีอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวัดกันเลยว่า คือตอนนี้วัดกันว่าใครจะได้ตั๋วอัตโนมัติ
อันที่สอง
ถูกต้องฮะ
ใบที่สองนะครับ
วัดที่ 2เลยกับราชบุรี
ครับ
ก่อนที่เลข2จะกลับมานะครับนี่คือคู่ 18 นาฬิกานะครับคือสุดท้ายครับเกมคู่ 18:30 น.ทำให้ ทุกทีมที่ตามมากล่อยหมดเลย <laughs> เกมดาร์บี้แมตช์ของภาคกลางครับสุพรรณบุรีลงเล่นในบ้านพบกับราชบุรีมิตรผลนะครับสุพรรณบุรีเนี่ยอยู่อันดับ 10 นะครับห่างโซน ACL คือห่างจากราชบุรีอยู่ 6 แต้มนี่คือทีมกลางตารางของแท้คุณอาจพงศ์
ครับ
ห่างโซนด้านบน 6 ห่างโซนตกชั้น 7 กลางตารางของแท้
ในพื้นที่โนแมนแลนด์
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าไอ้กลุ่มตรงเนี้ยของสุพรรณเนี่ยมีทั้งบุรีรัมย์มีทั้งเมืองทองที่มี 17 คะแนนเท่ากันนะในกลุ่มนี้นะฮะ
เรื่องก็ทีมนั้นหนีไปไกลแป๊บเดียวนะครับ
เดบาโยที่เพิ่งไปแพ้ท่าเรือมา 0-4 ซึ่งก็หยุด4 ตีที่ ก่อนหน้านี้ชนะรวดมา 2 นัด แล้วก็ไม่แพ้ใครมา 3 เกมติด
ครับ
วันนี้ก็ได้ขุมกำลังเต็มที่แล้วนะครับเกมรุกทั้งเอเลียนโดกอนซาก้า เฟลิเป้อโมริมแพทริกราเชลแล้วก็รวมไปถึงกสิเดชเวทยาวงศ์ก็ขยับขึ้นมามีเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาได้กลับมาคือซูฟามี่อารีฟินกลับมาจากตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวกลับไปที่สิงคโปร์แล้วก็กลับมาละ
ครับ
มีปานเดชาเป็นมิดฟิลด์คือเกมรุกดูจะไม่มีปัญหาแต่เกมรับเนี่ยดูพยายามปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะคุณอาจพงศ์
ครับ
วันนี้ธินกรต้องเล่นทางซ้ายเซนเตอร์ต้องใช้วสันต์ธมแสนซึ่งก็นี่คือปัญหาหลักวันนี้แบ็คขวาเป็นถึงขนาดสิริมงคลต้องลงมา
คือสองอย่างอย่างนึงคือว่านักเตะในเกมรับเองก็ไม่สมบูรณ์สุพรรณหายไปทุกอย่างก็
ใช่ครับ ก็เคลื่อนไปหมดเลย
ดูอ่อนลงแล้วก็หนึ่งคู่ต่อสู้ รู้ว่าอเดบาโยจะมาอย่างไร
ครับ
คือจะไม่แตกต่างจากที่เคยไปเจอทีมไหนเลยเพราะฉะนั้นการวางแผนในการที่จะแก้เกมอเดบาโยมันเลยไม่ยากไม่ซับซ้อนมากมายนักนะครับ
ใช่ใช่ ครับ ส่วนราชบุรีเนี่ยวันนี้ได้โยซังแฮกลับมานะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ก็มาจับคู่กับปวีนอกนั้นก็ลงล็อกเหมือนเดิมครับเกียรติศักดิ์โรเลอร์ตรงกลางก็กฤษณนนท์จับคู่กับปฐมชัย
อืม อืม
มีคาราบูเอลองจิวฟลิปโรเลอร์ขึ้นไปเล่นบนนะฮะวันนี้
ธนเศรษฐ์ยืนแทน
นะฮะ แล้วก็หน้าเป้าเป็นโบลี่คือเอาง่ายๆว่า เอาเลกแรกให้จบก่อนคุณอาจพงศ์ <laughs> เลก2ว่ากัน
อ่า
คืออย่างน้อยเอาตั๋วได้ก่อนเพราะมีข่าวโยซังแฮก็ไม่อยู่
ครับ
โบลี่ก็จะไปปฐมชัยก็จะไม่อยู่อีกคืออาจจะเป็นทีมที่ต้องมารวมพละกำลังกันใหม่แต่สปิริตในราชบุรีถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ
อืม อืม ครับ อืม
วันนี้เนี่ยได้ประตูออกนำเร็วซึ่งก็นั่นคือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ แผนสุพรรณแตกเหมือนกันคุณอาจพงศ์
ฉลองโค้ชใหม่ใช่ไหมเราจะเสร็จ
มิลอสโจซิกเนี่ยคุมตั้งแต่นัดที่แล้ว
ครับอืม
นะฮะประเดิมด้วยการชนะสมุทรปราการและนัดนี้ก็พาทีมบุกมาชนะสุพรรณบุรีได้เกมจบลงที่
อืม
2-1 นะครับ
ครับ
ราชบุรีนำก่อน 2-0 ก่อนที่สุพรรณจะตามตีไข่แตกมาได้แล้วก็บี้กันช่วงท้ายสุดท้ายราชบุรีได้3แต้มไปครอง
อืม
คือถ้ามองเจ้าบ้านก่อนคุณอาจพงศ์ก็ถือว่าเป็นทีมที่อเดบาโยเหมือนกับว่า ฟุตบอลของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีแผน2แผน3มันลำบากเหมือนกันนะ
มีข้อจำกัดก็ในการวางแผนแล้วก็เป็นตัวบอกความจริงว่าทีมของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้จะ ข้อดีคือจะไม่ขี้เหร่กว่านี้นะ
ครับ
คืออยู่กลางตารางได้แต่ว่าจะไปให้ไกลกว่านี้เนี่ยมันต้องมีมิติอื่นที่มากกว่านี้
อืม อืม
ซึ่งเขาจะใช้แผนเดียวอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
แผนเดียวอาจจะช่วยให้อยู่รอดได้แต่ว่าเราจะไปต่อเพื่อที่จะไปคว้ากินกับเขาเนี่ย
อืม อืม
มันต้องมีเพิ่มเติมมากกว่านี้
ครับแต่ก็ดีกว่าปีที่แล้วถูกไหม
นะครับ ก็ดีกว่าคือเกมตรงนั้นคือพอลงล็อกแล้วในการหานักเตะเองแล้วก็นักเตะเข้าใจศาสตร์ของเขาแล้วยังไงอยู่รอดได้เพียงแต่ว่ามันก็ต้องอึดอัดหน่อยกับแฟนๆแต่อยู่รอดแน่ๆนะ
อืม ครับ แต่ก็จะมีปัญหาโอเคเรื่องของการทดแทนของตัวสำรองที่จะขึ้นมาเหมือนสุพรรณที่ทิ้งไว้เนี่ยนะ
นี่ละ พอตัวหลักเจ็บปุ๊บ
ฮะ
ทุกอย่างมันก็ยวบลงไป
เหมือนหรือแม้กระทั่งที่เราจะมองว่าวันที่สุพรรณไม่มีธินกรเราก็นึกภาพไม่ออกนะ
ครับ
ธินกรที่แปะได้ทุกตำแหน่งเลยในแผงเกมรับเนี่ย
ยังดีไปนี้ที่กลางปานิชาเฉิดฉายนะ
ใช่เป็นตัวเลือกขึ้นมา
ดูขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าเป็นตัวหลักของทีมได้เลยล่ะ
ครับ
นะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นสุพรรณเองก็เป็นการพ่ายแพ้ในบ้านเป็นเกมที่2ในฤดูกาลนี้นะครับจริงๆปีนี้เล่นในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งไปแพ้ตราดมานัดหนึ่งใน 5เกมก่อนหน้านี้นี่คือการแพ้นัดที่2ในบ้าน
ครับ อืม ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือราชบุรีคุณอธิพงศ์การชนะเกมนี้พวกเขามีความได้เปรียบในการที่จะคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเลย
1 ใน 4ให้ได้
ขยับขึ้นไปที่3แล้วนะฮะตอนนี้แต้มเท่าสิงห์เชียงรายแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าและก็มีเกมในมือด้วยแต่ประเด็นก็คือว่า
ครับ อืม
ไอ้ทีมที่วางโครงสร้างมาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลง
นั่นไงตรงที่มันจะเคลื่อนแค่ไหน
โบลี่ยิงประตูอย่างต่อเนื่อง
กำลังจะลง กำลังจะลง
จะไม่มีโบลี่
กำลังจะลงตัวกำลังจะตั้งหลักได้กลายเป็นว่าเราจะต้องมาปรับกันใหม่
ครับ อืม
คือโบลี่ไม่อยู่ จนขั้นปลายทางก็ผมว่าไม่หนักใจเท่าไหร่นะ
คือเขา
มีปาตินโยอยู่
กำลังจะมีกองหน้ามาใหม่
ตัวใหม่ด้วยที่เป็นผิวสีมา
ครับ เป็นโคลัมเบีย
แต่ตัวเซนเตอร์ถ้าโยซองแฮไม่อยู่เนี่ย โอ้แล้วปวีกำลังจะเข้าที่เข้าทางกับโยซองแฮเนี่ยใครจะมาเข้าขาได้อย่างนี้เนี่ยตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ
ครับ คือจริงๆเราต้องเห็นว่าโครงสร้างของราชบุรีจับกลุ่มกันมาได้ปีที่แล้วเข้าชิง
ครับ
FA ครับปีนี้ขึ้นมาอยู่ในหัวตารางก็คือโครงสร้างที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
คือพอปีที่พร้อมกับเป็นว่าการแข่งขันกับเลื่อนไป <laughs> ที่จริงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จะจบพอดีนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ทุกอย่างจะ happy ending อยู่แล้วกลายว่าต้องเลื่อนไปแล้วก็ทุกอย่างเคลื่อนหมดเลยที่ทีมที่เคยสมบูรณ์แล้วก็คนนั้นหมดสัญญาบ้างคนนี้สัญญาบ้างก็ทำให้ต้องหาทีมใหม่อีก
ถูกต้องฮะ แต่ว่าเอาเป้าปีนี้ก่อนนะตอนนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยชนะนัดนี้หยุดสถิติเรื่องของการแพ้รวด3นัดนอกบ้าน
ครับ
อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุ้นกันต่อสุพรรณบุรีครับในเกมที่เหลืออยู่ใน เลก แรกตรงนี้โอ้โห เยือน BG เยือนเมืองทองนะฮะโดยเฉพาะจันเจอเมืองทองเนี่ยก็วัดกันเลยนะฮะว่าจะอยู่ในโซนเดียวกันหรือเปล่านะฮะส่วนทางด้านของราชบุรีอันนี้น่าสนใจครับคุณอัจฉพงศ์เพราะว่าพวกเขายังเหลือโปรแกรมใน
ครับ
นัดสุดท้ายของเลกแรกอยู่โดยเฉพาะการเจอหัวตารางทั้งนั้น เจอการท่าเรือในการเยือนแพสเตเดียมและจะเจอกับ
<laughs>
BG ปทุมยูไนเต็ดคือแต่ผมว่าไอ้3แต้มนั้นเนี่ยเป็น3แต้มสำคัญเลยนะถ้าสมมุติว่าพวกเขาไม่ชนะสุพรรณบุรีแล้วไปลุ้น2นัดนี้เนี่ย
ครับ นั่นแหละ ยากมาก
ยากเลยนะ
ครับพอลุ้นได้นี่ก็ถือว่าโอเคละ
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นผลงานของราชบุรีที่ทำให้2เกมที่เหลือในเลก แรกเนี่ย เบาขึ้นเยอะ
ผมว่า1 ใน 3 1 ใน 4ไม่น่าจะยากน่าอยู่ได้นะอยู่ได้อยู่ละ2เกมนี้จริงๆแล้ว
ครับ
ได้สัก2คะแนนก็
ครับ
สบายๆส่วนที่4จะน่าเป็นปัญหามากกว่า
นะฮะนี่ก็สรุปผลของวันนี้นะครับวันเสาร์ก็เจ้าบ้านชนะเพียงแค่ทีมเดียวคือระยองและเป็นเจ้าบ้านที่หลายคนคงไม่คิดว่าจะชนะด้วยนะถือว่ายอดเยี่ยมมากนะฮะระยองช่วงหลังนี่ฟอร์มดีจริงๆ
นะครับ ครับ
ตารางคะแนนครับมาดูกันหน่อย
นี่
BG ลอยไปแล้วนะครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงแล้วก็ยังไร้พ่ายต่อไปใน13นัดแรกการท่าเรือเก็บเพิ่มมาเป็น28นอกเหนือจากสิงห์เชียงรายจะโดนท่าเรือแซงแล้วยังโดนราชบุรีแซงด้วยนะครับด้วยประตูได้ที่ดีกว่าของราชบุรี
ครับ แล้วสิงห์เชียงรายเองดูทูแบงคอก น้อยอยู่2เกมนะ
ใช่
แล้วคะแนนก็จะมาเท่ากันได้พอดีเท่าไม่เท่าไม่เท่า
แล้วสิงห์เชียงรายเนี่ยนัดสุดท้ายของเลกแรกคือการเจอการท่าเรือ
อืม อืม
โอ้น่าสนใจนะฮะ
ครับ
ส่วนสุโขทัยโอ้น่าเสียดายตรงที่ว่าพวกเขาไปพลาดนะครับ คุณอาจจะพงษ์อะไรจะมองว่าถ้าจะมามีทีมจริงๆก็คือการคือทรูแบงคอกถูกไหมแต่แต้มก็ค่อนข้างที่จะห่างพอสมควรนะ
ใช่ครับ คือทูแบงคอกอยู่19นั้น26ใช่ไหม2เกมก็เป็น25ได้
25
ก็เกมสุดท้ายว่ากันไป
ใช่
วัดรอบสุดท้ายกัน
นะฮะ
นะครับ
ส่วนท้ายตารางครับระยองมาแล้ว
อืม
ระยองมานี่โอ้โหสั่นสะเทือนกันหมดเลยนะครับแต้มเท่าตราดเรียบร้อย ส่วน โคราชวันศุกร์เนี่ยไปแพ้ เพราะฉะนั้นประจวบก็เลยยังลอยตัวอยู่ในโซนปลอดภัย แต่ว่าแต้มมันยังเท่ากันอยู่
แล้วประจวบยังหนึ่งเกมนะ
ใช่ครับยังมีโปรแกรมเหลืออยู่นะครับ
ยังเหลือเกมหนึ่ง
นี่คือตารางคะแนนหลังจากผ่านเกมวันเสาร์นะครับสำหรับไทยลีก ส่วน M150 แชมเปี้ยนชิพวันนี้มี 5 คู่ก็สนุกหมดเลยนะครับเกษตรศาสตร์เสมอชัยนาท 1-1 หนองบัวพิชยะยังเป็นจ่าฝูงไร้พ่ายต่อไปนะครับ เอาชนะรองจ่าฝูงอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดไป 3-1 นิดหนีเป็น 10 แต้มแล้วนะ
โอ้น่าช่วย
โอ้โหน่าชัวร์นี่หล่อสุดๆเลยนะฮะ ขอนแก่น FC ครับแพ้กับอยุธยายูไนเต็ดเป็น 1-3 เชียงใหม่ FC ชนะศรีสะเกษ 2-1 แล้วก็แกรนมันระนองแพ้กับ MOF ศุลกากรเป็น 1-3 นะครับ
โอ้เปลี่ยนโค้ชสักแข่งเลย
ใช่บอลเป็นโค้ชค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่โจฮาหลายังไม่ชนะนะครับสำหรับศรีสะเกษ ส่วนโปรแกรมในวันอาทิตย์นะครับ 3 คู่ PT ประจวบกับตราดหนีตายโดยตรงครับ 17 นาฬิกาแน่นอนสนุกแน่นอน ส่วนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดของโค้ชแบนทศตวรรณจะลงเล่นที่ทรูสเตเดียมพบกับโปลิศเทโร แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับสมุทรปราการซิตี้ครับทาง ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ 3 คู่ของวันอาทิตย์ ส่วน M150 แชมเปี้ยนชิพครับมี 18 นาฬิกา 2 คู่ครับนครปฐมยูไนเต็ดกับอุดรธานีลำปางกับไทยยูเนียนสมุทรสาคร 19 นาฬิการาชนาวีกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วก็แพร่ครับพบกับอุทัยธานี เป็นคู่ 19 นาฬิกา 2 คู่นะครับ นี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมแบบนี้เจอกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับกับการวิเคราะห์แบบนี้เจอกับเราได้นะครับวันนี้คุณอัชวงศ์ศรีมาผมสุรเดชมันมนและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ผมจะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งให้